แต่รถแก๊สระเบิดตายกันบานเลยอ่ะ ผมก็เอากวาดขยะอยู่
อ่า
เรียกเสียงต้มต้มโอ้โห
อ่า โอ้
วิ่งออกมาดูโอ้โหเพราะว่าคนตายเยอะแยะเลย
มีน้ำด้วย มีนม นมก็มี นมช็อกโกแลตกับนม ลุงเลือกเอาเลยครับ เอากี่อันก็ได้ มีไวตามิลด้วย เอาที่ลุงชอบเลย ไม่เป็นไรครับมีเยอะ ไร้บ้านเยอะ ทำไมถึงมีเยอะอะครับคนไร้บ้าน
ได้อะไรมีอะไร
อ๋อ
ประชารัฐก็ไปแลกข้าวแลกน้ำปลา อะไรก็มาหาของเก่ามา เดี๋ยวก็กลับเดี๋ยวก็ผู้สูงอายุออกผมก็กลับ
เดี๋ยว
มาเจริญเจริญนะ
ลุงเป็นคนจังหวัดไหนครับ
อ๋อผมอยู่ที่ปทุมเอง น้ำมันจะท่วมไปก็ผ่าน
โอ้เป็นไงมั่งอะครับที่บ้าน
ท่วมไม่มากหรอกแต่ที่อื่นมันท่วมเยอะ แล้วแม่น้ำมันไหลมาจากไอ้นั่นน่ะ เขาอ่ะ
ครับ
แล้วมีเขาไปตั้งแต่นาทีโอ้โหตั้งแต่เขาใหญ่
เออ
สายกระดิ่งเข้าไปทางโน้นอ่ะ เขาเยอะมันมีภูเงินภูทองเยอะ จากนครนายกยันปราจีนเลยเขาอ่ะ เขามันทะลุกันโน่นเลย อะไรบ้านนาหรือว่าทองอ่ะเขาเห็นไหม ทางวิหารแดงทะลุยาว
น้ำ
ปักธงชัยทะลุไปฝั่งโน้นก็เป็นปักธงชัยทะลุไป บวกเหล็กเลย
แล้วบ้านลุงน้ำท่วมขนาดไหนครับ
พวกอะไรขึ้น ที่ไม่เข้าบ้านมันจ่อประตูบ้านเลยผมปลูกไว้แบบว่าชั้นเดียวไม่ได้ปลูกสูง
อ่า ครับ
ปลูกแค่เนี่ยระดับสูงแค่เนี้ยเนี่ยสูงระดับแค่เนี้ย แล้วผมราคาตลาดเนี่ยตลาดมันลื้อไปแล้ว บอกราคา ของเก็บขายขยะ
อ๋อตลาดฝั่งตรงข้ามเนี่ยเหรอครับ
แล้วก่อนตรงนี้ก่อนตลาดนี่ ตรงนี้เป็นตลาดแล้วเนี่ยอยู่ทันหรือเปล่า
อ๋อ ไม่ทันนะครับกี่ปีแล้วครับ
เคยมาไหม โอ้ตั้งแต่ปีตั้งสมัยแก๊สระเบิดอ่ะ แต่รถแก๊สระเบิดตายกันบานเลยอ่ะ ผมก็เอากวาดขยะอยู่
อ่าอ่า
เรียกเสียงต้มต้มโอ้โห วิ่งออกมาดูโอ้โหเพราะว่าคนตายเยอะแยะเลย ชุดนั้นอ่ะ นั่นแหละ ชุดสมัยแล้วมันไอ้ใครเป็นนายกนะ พลเอกเปรมเปล่า
โอ้โหกี่ปีแล้ว
พลเอกเปรมอ่ะ
นานมาแล้วนะครับ
ตอนสมัยสุจินดายึดอำนาจอ่ะ ผมก็ไปประท้วงกันอ่ะแต่ช่วงนั้นผมอายุ30 กว่า
ตอน
ประท้วงกันเป็นบิ๊กสุรู้จักว่า
เคย
จำลองเขาไปจำลองเป็นหัวหอกประท้วงเลย
ได้ยิน ครับ
ขับไล่สุจินดากันอ่ะโอ้แม่งยิง คนตั้งแต่ราชดำเนินอ่ะไอ้ที่สนามมวยอ่ะ โอ้โหคนที่อยู่แถวนั้นวิ่งกันนี่บอกทหารแม่งยิงแล้วแย่คนตายหลายคนแล้วโอ้วิ่งผมก็วิ่งมาถึง วิ่งมาถึงยมราชเลย ทางรถไฟ <coughs> วิ่งหาพวกแม่งเผาป้อมเลย
ลุง ลุงไม่โดนสักดอกเลยเหรอ
โอ้ย นั่นไอ้นั่นตีมหาไทยอ่ะ มันเป็นพวกเดียวกับ ชื่ออะไร คนเอกอะไรก็เนี่ยเป็นรัฐมหาไทย พวกเดียวกินดาก็เลย สั่งให้ 191อ่ะยิง เดินเดินเนี่ยแม่งมาแม่งมาจอดรถแม่ง ไล่ยิงเลยแค่191โอ้โหตายกัน ผมเนี่ยวิ่งมาถึงนี่โอ้โหโชคดีอ่ะเลยประตูน้ำ สมัยก่อนเลยตรงนั้นจะเป็นตึกแถวเลยเยอะแยะเลยผมเช่าห้องอยู่ในซอยนั่นแหละ
อ๋อ แล้วตอนนี้อ่ะลุงมานอนเนี่ยแล้วลุงมีรายได้จากไหนมั่งอ่ะ
นอน เก็บของเก่าขายแล้วขายลูกโป่งขายไม่ค่อยดีลูกโป่ง
อ๋อ
ฝักอยู่ข้างใน
อ๋อ แล้วของ